อมรินทร์ทีวี
ไกลสุดขอบฟ้าตามหาหัวใจ อีกครึ่งที่หายคงอยู่ตรงนั้น ครึ่งใจทางนี้ยังห่วงหา ฟ้ากว้างบังตาอย่าให้แกล้งกัน เชื่อว่าอาจสักวันจะผ่านพบเจอ เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก
ฟาร์มเฮาส์ลุคใหม่ หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน
จิ๊กซอว์ผมนะมันครบหมดแล้ว มันขาดแค่พ่อ
ทำไม ถึงยังจะอยากตามหาพ่ออีก เฮ้ย คนที่เหมือนเลย พี่ว่าตรงนั้นอะใช่ เป๊ะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะอะ
จูเนียร์ สาวหล่อวัย ยี่สิบเก้า ปี เด็กใต้ที่มาเติบโตที่กรุงเทพ แต่ปัจจุบันเขาเองได้โยกย้ายมาอยู่ที่บ้านเกิดของแฟนที่จังหวัดนครราชสีมา เขาเลือกให้ที่นี่เป็น safe zone เพื่อโอบกอดหัวใจที่บอบช้ำจากหลายเหตุการณ์ในชีวิต และตอนนี้เขาก็กำลังตามหาจิ๊กซอว์หัวใจตัวสุดท้าย นั่นก็คือพ่อที่พลัดพรากจากกันเท่าอายุของเขาเลยล่ะค่ะ
คิดยังไงส่งเรื่องเข้ามาหาอีเต้ยอีจัน
อ่า ยังไงดี
อ่า
ตอนแรกอ่ะ ผมลองของผมแหละ
ลองอะไรนะ
คือ ลองวิธีของผมแหละ
ลองวิธีของเอ่อจูเนียร์เองอ่าฮะอ่าฮะ
อ่าใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ก็คือผมเนี่ย รับรู้เรื่องคุณพ่อมาแค่ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นจากคุณแม่ เพราะว่า
น้อยมากเลยนะ
น้อยมากเลย เพราะว่าท่านไม่ค่อยเอ่ยถึง
อืม วัยเด็กเป็นยังไง
วัยเด็ก เอ่อ ก็ค่อนข้างไม่ได้เติบโตมาแบบดีมากอะครับ เพราะว่า
อ่าฮะ
ผมโตมาในแบบว่ามีคุณตาคุณยายเป็นคนเลี้ยง แล้วก็
อ๋อ
ที่สำคัญผมเข้าใจว่าท่านเป็นพ่อเป็นแม่ผม ด้วยความเป็นเด็กด้วยอะครับ แล้วท่านก็ไม่เคยพูดถึง ถึงว่า อ่า พ่อแม่ของเราเนี่ย จริงๆอะอยู่ที่ไหน
อืมๆๆ
ท่านเริ่มมาพูดตอนช่วงผมเริ่มจะรู้ความแล้ว อะไรอย่างเงี้ยว่าเขาไม่ใช่พ่อแม่ผม
อืม ๆ เท่ากับว่าเกิดมาเราไม่เคยเห็นแม่เลย
คือ ใช่ครับ แม่ แม่หย่ากับพ่อตอนผมสามเดือน แล้วก็คุณแม่ก็ตัดสินใจเอาผมมาให้ที่ใต้ ที่บ้านเลี้ยง
อือฮึ
ครับ
ๆ
ผมก็ไม่เคยเห็นคุณแม่เลย มา มามาเจออีกทีตอนที่ท่านมารับผมตอนเจ็ดขวบอะครับ
อ๋อ
มา มารับเพื่อจะไปอยู่ที่กรุงเทพด้วย
หลังจากพ่อแม่แยกทางกันในตอนที่อายุได้เพียงสามเดือน แม่ก็กลับไปใช้ชีวิตที่กรุงเทพ ส่วนจูเนียร์ก็เติบโตมาท่ามกลางการดูแลของตายายและลุงลุงป้าป้า ซึ่งความทรงจำในวัยเด็กคงเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เห็นรอยยิ้มของจูเนียร์ในวันนี้ล่ะค่ะ
ผมเป็นเด็กที่ดื้อและซนมากๆ
เหรอ?
ใช่ครับ แก่น แก่นมาก แก่นแบบ <chuckles> เอาไม่อยู่เอาไม่
ไหนเล่าเหตุการณ์สักหนึ่งเหตุการณ์ความแก่นของเราให้ฟังหน่อยสิ
อ่า ผมต้าครับ ยืมจักรยานของเพื่อนไปเพื่อนเนี่ยจะตัวสูงกว่าเรา
อืม อืม
เราเอาไปซิ่งกับลูกพี่ลูกน้องเรา
อื้อฮือ
<chuckles> แล้วคราวนี้แหกโค้งบนเขา
นี่ไง
<laughs> ก็ประมาณนี้เลยครับ
<chuckles> อย่างงี้เลยเหรอ?
ใช่ๆ เราซนมาก
แหกโค้งบนเขาอีกต่างหาก
ใช่ครับ แล้วแบบคุณยายก็เคยวิ่งไล่ตีจนผมลงไปแอบในแม่ แม่น้ำที่เขาเลี้ยงกุ้งอะ
อ๋อ อ๋อ
<laughs> เขาแบบว่าไล่ตีผมรอบบ้านเลย ผมก็วิ่ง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 อะ วิ่งให้จน จนเราวิ่งเหนื่อยเราก็แบบปล่อยเขาตี คือตีไปเลยเหนื่อยแล้ว
อืม
<chuckles> ประมาณนั้นครับ
คุณตาคุณยายยังอยู่ไหมครับตอนนี้?
อ่า เสียหมดแล้วครับ เสียหมดแล้ว ใช่ ผมค่อนข้างเศร้าเลย
เสียไปนานหรือยัง?
นานแล้วครับ คุณตาเนี่ยเสียตอนผมอยู่มสาม ส่วนคุณยายเนี่ยเสียได้ประมาณสองปีได้แล้วครับ
โอ้ สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ใช่ครับ
อ้อ มองย้อนกลับไปแล้วภาพที่ความแก่นเซียวอะไรโดนคุณตาคุณยายไล่ตีน่าจะเป็นภาพความสุข
อืม
ณ วันนี้นะ
ใช่ครับ ใช่ เป็นภาพความสุขแล้วก็เป็นแง่คิดอีกแง่คิดหนึ่งนะพี่
ยังไง?
ก็อย่างที่ผมตัดสินใจมาอยู่เนี่ย คือหลักๆเลยคือพ่อแฟนป่วยเป็นมะเร็งระยะแพร่กระจายแล้ว
อือฮึ
แล้วช่วงเวลาที่คุณตาเสียน่ะ มันโชคดีตรงที่ว่าผมได้อยู่ในห้วงเวลาที่เขาเสีย แต่ว่าตอนคุณยายเสียเนี่ยคุณยายเป็นโควิด อ่าแล้วโควิดเราไม่สามารถล่ำลากันได้
อ๋อ เออ ๆ
แม้กระทั่งศพเราก็ไม่ ไม่ได้รดน้ำศพ ก็คือเผาก็เผาเลย ไม่ได้แบบบอกลาอะไรกันเลย อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมเลยได้แง่ ได้แง่คิดว่าแบบถ้าเราจะต้องเสียคนคนหนึ่งไปอะครับพี่ เราน่าจะมีช่วงโมเมนต์กับเขา ผมก็เลยตัดสินใจให้เขาเนี่ยกลับมาอยู่บ้าน แล้วตัวผมเนี่ยยอมทิ้งงานที่กรุงเทพ ทิ้งเพื่อนที่กรุงเทพมาอยู่กับเขาที่นี่ มาเริ่มต้นที่นี่ เพื่อให้เขาได้เก็บโมเมนต์กับคุณพ่อเขาไว้ เพราะว่าความรู้สึกของคนที่มันสูญเสียอะครับ ผมเข้าใจถึงการสูญเสียของเขา ถ้ามันแบบมันมาถึงที่ขั้นว่าเขาจะอยู่ได้อีกไม่นานแล้วอะครับ ผมเข้าใจ การสูญเสียนั้นมาก แล้วก็
แล้วไม่อยากให้เสียดายอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ผมก็เลยไม่อยากให้เสียดายโมเมนต์ช่วงเวลานั้นไป ก็เลยอยากให้เขาแบบกลับมา
สองคนที่รักจากลาไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
เราก็เลยตกตะกอนได้ว่า ควรจะให้แฟนได้อยู่กับโมเมนต์แบบนี้อะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับใช่อืม
อืม ๆ ๆ ๆแล้วคุณพ่อของแฟน
ก็เสียไปสองปีแล้วเหมือนกันครับ อืม คนนี้ก็แบบทำผมเคว้งไปประมาณเสียเสียคนไปประมาณเดือนหนึ่งเลย เพราะว่าเหมือนเหมือนท่านอะทราบว่าผมเนี่ยขาดความรักจากคุณพ่อเขา
หมายถึงพ่อของแฟนอะนะ
อ่าใช่ครับเขาเขาเลยมาเติมเต็มให้
อะฮะ อ๋อ
ใช่เหมือนแบบเขาเป็น safe zone ให้ผมตลอดอะ
อ๋อ
คือคุยกันทุกเรื่องเราสนิทกันมากเงี้ยครับพอวันหนึ่งท่านท่านเสีย
อืม
ผมก็เหมือนแบบสติแตกเลย
ความผูกพันทำให้เจ็บปวดเมื่อต้องจากลา และในวันที่ส่วนที่ขาดหายได้ถูกเติมเต็ม แต่กลับต้องสูญเสียส่วนนั้นไปอีกครั้ง คงเจ็บปวดเกินคำบรรยายจริงๆค่ะ และสิ่งที่ทำให้จูเนียร์เห็นคุณค่าของคนที่มาเติมเต็มหัวใจได้มากขนาดนี้ ก็เพราะว่าครั้งหนึ่ง เขาต้องประกอบเศษหัวใจที่แตกสลายด้วยตัวเองทีละชิ้น ทีละชิ้น จนสุดท้ายเขาก็ทำแบบนั้นไม่ไหวอีกต่อไป จนต้องพาตัวเองออกมาจากสถานที่แห่งความเจ็บปวดนั้นล่ะค่ะ
คือถ้าพูดง่ายๆผมหนีออกจากบ้านนั่นแหละ
หนีออกจากบ้านที่ใต้ เอ๊ยที่ที่กรุงเทพ
ที่ที่กรุงกรุงเทพใช่ครับหนีออกมาตั้งหลักอยู่คนเดียว
เลยเหรอ?
ใช่ครับทำงานแล้วก็เรียน
อ๋อ
ทุกอย่าง
อืม
แบบพึ่งพาตัวเองตั้งแต่ตอนนั้นเลย
อื
อืมครับแล้วสภาวะที่มันตามมาก็คือ
อ ๆ ๆ ๆ
ผมป่วยซึมเศร้าขั้นรุนแรง ตอนนี้อยู่ในเกณฑ์เป็นซึมเศร้าปกติแล้วครับ หมอลดโดสยาให้ปกติแล้ว
อืม
อืม
ๆ ๆ ๆ
ใช่ครับ เพราะว่าผมเจอผลกระทบในภายในครอบครัว แล้วมันกระทบเรามาตลอดตั้งแต่เด็ก จนอายุสิบเจ็ด
ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้ว <laughs> แบกแบกไม่ไหวแล้ว คือมันเหมือนจะมันจะระเบิดแล้วอะพี่
อืม
ผมจะตายแล้วอะ ผมเอาตัวเองออกมา ทั้งที่แบบไม่รู้ว่าข้างหน้ามันจะเป็นยังไง ทั้งที่ว่าเขาเลี้ยงผมอย่างกับไข่ในหินเลย ผมไม่เคยใช้ชีวิตข้างนอก ไม่เคยนั่งรถเมล์เอง บี ที เอส ก็ไม่เคยนั่ง อะไรก็ไม่รู้จัก เส้นทางไหนก็ไม่รู้จัก แต่ต้องออกมาใช้ชีวิตเอง เพราะว่าเราไม่ไหวแล้ว อะไรประมาณนี้
พอมันเกิดเป็นภาวะแบบนี้ เรามาเจอคนที่ เอ่อ ให้เราได้ในส่วนที่เราขาด
อา ใช่ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่า พอเขาเสียชีวิตเราก็หนักเลย
หนักเลย ใช่ครับ ใช่ อืม เมื่อต้นปี หกแปด
ครับ
จนถึงปลายปีเลย ผมประสบอุบัติเหตุ สาม รอบ
อืม
แล้วก็ป่วยตลอด ไล่ ๆ ๆ ๆ มา ลางานตลอดเวลาเลย แล้วกลายเป็นว่า ผมคิดได้ว่า อืม ชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนเนาะ
อืม
ไม่รู้จะตายตอนไหน
อืม
ผมก็ ชีวิตผมอะ ทุกอย่างอะ จิกซอว์ผมน่ะมันครบหมดแล้ว มันขาดแค่พ่อ ผมแค่อยากเจอเขา เขาโอเคไหมสบายดีไหม เป็นยังไงบ้างชีวิตเขา work ไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ ก็เลยตัดสินใจทักเข้าไปในเพจ
ตะกี้บอกว่าชีวิตครบแล้ว
อืม
ทำไม ถึงยังจะอยากตามหาพ่ออีก มันอาจจะเป็นเรื่องราวที่ดีที่มาเพิ่มเติมในชีวิตเรา หรืออาจจะเป็นเรื่องแย่ๆอีกหนึ่งเรื่องเข้ามาในชีวิตเราก็ได้นะ
มันอาจจะเป็นได้ทั้งสองครับ
เออ
ผมก็เตรียมใจเรื่องนี้ไว้แล้วผมไม่เคยเห็นเขาไม่เคยสัมผัสกับเขาเขาไม่เคยเลี้ยงดูผมคุณพ่อแบบว่าเจ้าชู้ไม่เคยส่งค่าเลี้ยงดูค่าแพมเพิร์สค่านมมาอะไรอย่างเงี้ยจะไปรักคนแบบนี้เหรอแล้วความเป็นเด็กอ่ะผมก็ซึมซับตรงนั้นมา
อือ ๆ ๆ ๆ
มันกลายเป็นว่าเราเกลียดพ่อตัวเอง
อ๋อ
<laughs> ตอนนั้นนะมันมันเกลียดพ่อตัวเองแล้วก็ช่วงจังหวะชีวิตที่ยังเป็นเด็กอะครับประถมอะ ก็เหมือนว่าทางทางญาติฝั่งนู้นกับคุณแม่ครับเขามีการติดต่อกันตลอดเพราะว่าคุณแม่จะเคยเรียกผมไปคุยอยู่สองรอบว่าอยากจะไปอยู่กับคุณพ่อไหมคุณพ่อจะมารับ
อืม อืม อืม
แล้ว ความเป็นเด็กอะพี่ผมโตมา แบบว่าโดนปลูกฝังว่า
ปลูกฝัง
พ่อเป็นอย่างเงี้ย
อาๆๆ
<laughs> แล้วเด็กมันอ่อนอ่อนโยนมากอะมันมันเชื่อแบบนั้นผมก็บอกไม่ไปหรอกจะไปทำไมเขาเป็นคนใจร้ายอะไรอย่างเงี้ย
อาๆอา
ใช่ผมผมเข้าใจอย่างนั้นจริงๆมันเป็นปัญหาของผู้ใหญ่สองคนนะครับคือผมไม่รู้ว่าเขาเลิกกันเพราะอะไรแล้วผมจะไม่ถามเขาเพราะว่า
อ๋อ อืม
ผมก็ว่ามันก็เป็นปมในใจของแม่แหละเพราะว่าทุกครั้งที่ถามเนี่ยแม่ไม่ตอบถ้าเราอยากตามหาเองจริงๆด้วยวุฒิภาวะของผมอ่ะมันได้แล้ว
อืม
ผมตามหาเองดีกว่าถ้างั้นจะไม่รบกวนท่านแต่ถามว่าผมคิดถึง feedback ของคุณแม่ไว้ไหมผมคิดไว้ไว้แน่ๆเลยก็คืออย่าคิดไว้สองอย่างครับอย่างแรกก็คืออาจจะคุณแม่อาจจะเข้าใจเพราะว่าเราโตแล้วเราอาจจะอยากจะพ่ออะไรเงี้ยครับก็อย่างที่สองก็คือเหมือนเราไปขุดปมท่านน่ะท่านอาจจะเจ็บปวดก็อาจจะมีแรงกระทบตรงนี้แน่นอนเนี่ยครับแต่ว่าผมก็ตอบไม่ได้ว่าจะเป็นในทางที่ดีหรือไม่ดี
อือ ๆ ๆ แล้วเราจะทำยังไงอะ ถ้าสมมุติว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นจริง ๆ
ก็ต้องคุยกับคุณแม่ด้วยเหตุผลนะครับอืมเมื่อเราไม่ได้ข้อมูลจากคุณแม่เลย เรา เราอยากเจอพ่อแค่อยากเจอเท่านั้นผมไม่ได้ไปคาดหวังจะไปเอาสมบัติเขาเลยนะ
อืม
ไม่ได้จะไปแบบโอ๊ยผมเป็นลูกผมเป็นหลานเอาสมบัติมาเดี๋ยวนี้ผมแค่อยากเจอพ่อพ่อจริงๆสักครั้งหนึ่งอืมอย่างน้อยมันทำให้รู้ว่าผมก็มีพ่อนะเออไม่ใช่แบบมีแค่ในสูจิบัตร
ลุยกัน
<laughs> ครับ
ไม่รู้จะเป็นคำตอบแบบไหนเนาะ
ใช่ครับผมคาดหวังอยู่แล้วแต่ว่า ก็ให้มันเป็นไปตามตามที่ควรจะเป็น
เราทำใจ อืม
อืม
จิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายที่จูเนียร์กำลังตามหา จะมาเติมเต็มช่องว่างในหัวใจของเขาได้หรือไม่ เอาใจช่วยภารกิจแห่งความหวังนี้ไปด้วยกันค่ะ
มีลูกจะตามหาคุณพ่อครับผู้ใหญ่ใช่
นามสกุลคุ้นค่ะ
ไม่สมควร
มันก็ยังไม่แก่นะนะทัว
ยังยังมันหลานนี่แน่หลานเนี่ยมันลูก มันลูกผมเลยวะ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น